อันนี้คือเส้นทางไปชมสนาม วิบากนะครับ สนามจักรยานวิบาก โอ้ นี่นะฮะ ดูดีเลย นี่สนามกีฬาจักรยานวิบาก BMX ว้าว ต้องเอา BMX มาเหรอ โอ้ จริงจังมากนะ ดูสนามซะก่อน นี่นะฮะ จุดปล่อยข้างบน สวยงามนะ ที่นี่ก็ทำดูจริงจังมากเลยเนี่ย อ๋อ แล้วก็มี ข้อระเบียบ ต้องเดินขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับครับเชิญเลยครับ
นี่ฮะ ไปดูสนาม BMX ว้าว สูงมาก โห ดูจริงจังอ่ะ ดูดิ คือ จริงจังมากอะเนี่ย สูงวืบเลยอะ นี่นะฮะ จุดปล่อย โอ้ นี่เลย สนามวิบาก จักรยาน BMX สแกงงามนะฮะ โห ทำดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ข้างนอกก็ สามารถปั่นรอบนอกได้ ประมาณ 4 กิโลกว่า โอเค ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห สุดยอดเลย